กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ เราจะมา unbox สินค้ากันนะครับ เริ่มต้นด้วยนี่คือ Daniel Wellington นะครับ ดูทำให้มันดูหน่อยดิ เออ ของแท้นะครับ Daniel Wellington กล่องสวยงามมาก unbox มาเจออะไร เจอบล็อกครับผม ถูกต้องไม่น่าถามเลยนะบล็อกแล้วก็ขอบทอง ว้าว ทีนี้เราจะทำไงให้ unbox ได้มดไม่เกี่ยวสิใจเย็น มดก็มาดูด้วย มาดู unbox การ unbox คือการออกมาจากกล่องนะครับผม กล่องสวยหรูดูดีใบนี้นะครับผม ของ Daniel Wellington แท้เลยนะครับ แกะสิลูกแกะ แกะ แกะ ดึงมาลูกดึง เออ ดึง ดึง อย่าหักดึงโอเค ไม่เป็นไรได้อยู่นะฮะ นี่คือ Daniel Wellington นะครับ Daniel Daniel Wellington และกล่องที่สวยหรูของเขา โอ้โห ขอบเป็นทอง ทุกคนตั้งความหวังว่าข้างในมันต้องเป็นทองทั้งหมดแน่เลยนะครับ มันต้องเป็นทอง แต่แกะกันเลยครับ Yo this is Daniel Wellington แกะสิลูกแกะ นี่นะครับ แกะก่อน Daniel Wellington เปิดมาเจออะไรมั่ง เราจะเจอนาฬิกาครับ เราจะเจอนาฬิกา แล้วจะมีใบ อันนี้คือไอคอน คือ Introduce a new icon classic petite wear by Kendall Jenner นะครับ คือคุณ Kendall Jenner Kendall Wellington Worn by Classic Worn by Daniel Wellington คุณ Kendall Jenner นะฮะเป็นนาฬิกา Daniel Wellington นะครับ แล้วก็ Daniel Wellington ฝาก enjoy card to enjoy your new timepiece ใช่ใช่ We look forward to seeing how you style your DW Classic Petite นะครับหรือปฏิโจนาประมาณนั้น คล้ายๆนั้นเนาะ Petite Petite นี่น่าจะเป็นฝรั่งเศสแหละ ดูก็รู้ นี่นะครับเป็นนาฬิกา นี่ก็เป็นป้ายนะครับ Daniel Wellington อ่านไม่ออก เดี๋ยวดูก่อนตามองไม่เห็น Name Classic เซนอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็นตัวเรือนนาฬิกานะครับ หลายท่านก็คงจะอยากจะดูว่าเป็นยังไงเนาะ จริงๆเนี่ย เดี๋ยวกล่องจะไปนะฮะ พร้อมกับถุง โอ้ร้องไห้กันก่อน โอ้ แกะไม่ออกกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับ เป็นตัวนาฬิกา ตัวเรือนนาฬิกาสวยนะ สวยนะ ดูดีๆ สวยนะ This is สายถักนะครับผม สายถัก สายถัก สายโลหะถัก แล้วก็เป็นตัวเรือน DW คือ Daniel Wellington นะครับ ดูต่อ ดูต่อเรื่อยๆดูต่อ ดูนี้นะครับนี่ก็ป้ายเนาะนี่ด้านหลังเลยแล้วกันดูเลยแล้วกัน แท้นะครับผมใจเย็นมีทั้งหมดขีด stainless steel ใช่ไหม stainless steel คือไม่มีรอยเปิด stainless steel คือไม่เปิด ไม่มีรอยเปิดคำถามคือรุ่นไหนไม่เปิดวะใช่ไหมฮะดูต่อดูต่อ อันนี้คือนี่ Daniel Wellington นะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อก อันนี้คือเขาจะมีจุดให้แกะนะครับก็แกะออกมาได้นะฮะ อันนี้เป็นไซส์สุภาพสตรีนะครับสุภาพสตรีแน่นอน Daniel Wellington นะครับ ถึงเห็นเงินเงินอย่างเงี้ยนะครับราคาก็ไม่ใช่ย่อยอยู่นะครับ ต้องกราบขออภัยท่านญาติด้วยนะครับที่ไม่มีถุงมือจับนะฮะขออภัยด้วย ซื้อถุงมือไม่ทันแล้วก็คิดว่าไม่ใส่ถุงมือฮะ ไม่ใส่ถุงมือเพราะถุงมือไม่ทันนะฮะก็ดูไปก่อนแต่มือสะอาดนะ ฆ่าเชื้อโรคแล้วใจเย็น ไม่ได้ใส่ถุงมือถุงมือกระบี่ผูแล้ว <laughs> นะฮะ สวยนะฮะสวย Daniel Wellington เป็นนาฬิกา น่าจะเป็นนาฬิกาแนวแฟชั่นนะครับแฟชั่นแหละแล้วก็เป็นนาฬิกาเฉพาะบุคคลด้วยนะเพราะว่าเขาจะมีการเลือกไซส์เลือกขนาดเลือกหน้าปัดอันนี้คือสุภาพสตรี ต้องแขนเล็กมากยอมรับว่าแขนเล็กมาก แขนเล็กมากฮะท่านเจ้าของเก่าน่าจะท่านกัลยาณมิตรท่านญาตินี่น่าจะแขนเล็กมากเลยแหละ อันนี้เขาบอกว่าของแท้จะมีแค่3รอย เอ้ามันต้องมีหลายรอยสิเพราะอะไรเพราะเขาต้องล่นได้ไงฮะ แขนเล็กมากแต่ยังไม่ถึงกับเล็กเกินไป ยังเป็นแขนมนุษย์อยู่อุ้ยขอโทษครับ ดูสิ ถ้าลงมาลูดเข้ามาใกล้ถึงขนาดนี้บอกเลยว่าตุ๊กตาบาร์บี้ชัดๆเลย ข้อแขนเล็กมากนะฮะ นี่คือตัวล็อกโอ้โหโคตรเทพอะ ยอมรับเลยโอ้เขาหนาจริง โอ้เสียงก็เพราะเสียงคล้ายพวก ตุปอง มีหน้าสุภาพสตรีถึงชอบกันเนาะ สวยสวยสวย Daniel Wellington นะครับ ข้างหลังก็ชัดทุกอย่างชัดหมดเลย มีหน้านี่แสดงว่าเดิมท่านจะไม่จับเลยเนี่ยใช้ถุงมือจับกัน แล้วก็มันจะมี ก็จะมีรอยนิ้วมือกับผมเป็นรอยนิ้วมือแรกซึ่งไม่ใช่เจ้าของอย่าเข้าใจผิดนะฮะ ผมเป็นผู้ที่มีรอยนิ้วมือบนนาฬิกาผมภาคภูมิใจมากคือผมเป็นคนที่มีรอยนิ้วมือบนนาฬิกาแต่ผมไม่ใช่เจ้าของนะฮะ เพราะลืมใส่ถุงมือ เดี๋ยวลงไปอาบน้ำสักหน่อยน่าจะดีมั้ง ชีวิตเนาะเศร้าจริงๆกราบขอบคุณครับ